ยิ่งเล่นยิ่งดี ยิ่งเล่นยิ่งโคตรโหดครับณชั่วโมงนี้นะครับผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์แดนกลางนะครับคงไม่มีใครฟอร์มเกินหน้าเกินตานักเตะอย่างจู๊ดเบลลิงแฮมไปอีกแล้วนะครับฟอร์มการเล่นโคตรโหดนะครับทั้งกับสโมสรและทีมชาติครับดีไม่ดีนะครับอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้นะครับเราอาจจะได้เห็นนักเตะอย่างจู๊ดเบลลิงแฮมนะครับขึ้นทาบชั้นนักเตะอย่างซีดานมันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับย้อนกลับไปในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเกมอุ่นเครื่องที่น่าสนใจนะครับก็เป็นเกมระหว่างทีมชาติอังกฤษนะครับบุกไปเยือนทีมชาติสกอตแลนด์ครับ และนี่แหละครับก็คือ สิบเอ็ด ตัวจริงของอังกฤษเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับอารอนแรมเดลเป็นผู้รักษาประตูครับคู่เซนเตอร์มาร์เกฮีจับคู่กับลูอิสดังครับแบ็กซ้ายคีแรนทิปเปียแบ็กขวาเป็นคลายวอลเกอร์ครับมิดฟิลด์แดนกลางครับก็มีจู๊ดเบลลิงแฮมครับดีแคลนไรท์แล้วก็เป็นทางคาวินฟิลิปครับส่วนกองหน้าครับก็มีแฮร์รี่เคนนำทัพครับเล่นร่วมกับฟิลโฟเดนและมาคัสแรดฟอร์ดครับ และในเกมนี้ก็เป็นไปตามการคาดหมายนะครับทีมชาติอังกฤษก็ทำผลงานได้สุดยอดกว่าครับบุกไปชนะสกอตแลนด์ถึงถิ่นครับสามประตูต่อหนึ่งครับและในเกมนี้นะครับนักเตะที่ทำผลงานได้อย่างสุดยอดครับเล่นดีที่สุดในเกมนี้นั่นก็คือจู๊ดเบลลิงแฮมเล่นดีอีกแล้วนะครับเกมนี้ครับยิงไปหนึ่งประตูและก็ทำอีกหนึ่งแอสซิสต์ครับ และหลังจากการยิงได้หนึ่งประตูแล้วก็ทำหนึ่งแอสซิสต์ได้ในเกมนี้นะครับส่งผลให้ฤดูกาลนี้นะครับในการออกสตาร์ทฤดูกาลมาจู๊ดเบลลิงแฮมฟอร์มโคตรสุดยอดเลยครับลงเล่นในนามสโมสรแล้วก็ในนามทีมชาติไปหกนัดครับยิงไปหกประตูแล้วก็ทำอีกสองแอสซิสต์ครับฟอร์มการเล่นแบบนี้มิดฟิลด์แดนกลางตอนนี้นะครับคนที่โดดเด่นที่สุดในโลกใบนี้นะครับคงไม่มีใครเกินหน้าเกินตานักเตะอย่างจู๊ดเบลลิงแฮมไปอีกแล้วแหละครับ ก็เรียกได้ว่าฟอร์มการเล่นตอนนี้นะครับโคตรโหดครับสำหรับนักเตะอย่างจู๊ดเบลลิงแฮมครับฟอร์มดีจริงๆครับ และหลังจบเกมนี้นะครับนักเตะอย่างจู๊ดเบลลิงแฮมครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าผมไม่ค่อยแฮปปี้ครับกับการเล่นของตัวเองในเกมที่เจอยูเครนมันไม่ได้ใกล้เคียงกับฟอร์มที่ดีที่สุดของผมเลยและสิ่งที่เป็นแรงกระตุ้นอยู่เสมอก็คือการกลับเข้าสู่ฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองอีกครั้งหนึ่งและผมก็ทำได้ดีมากๆในเกมค่ำคืนวันนี้ ผมมีบทบาทที่เป็นอิสระอย่างแท้จริงผมได้อิสระจากเพื่อนร่วมทีมที่สุดยอดเช่นเดียวกับผู้จัดการที่เรอัลมาดริด ผมรู้ว่ามันขึ้นอยู่กับระบบการเล่นและเราก็มีผู้เล่นที่น่าทึ่งหลายคนผมสนุกมากๆกับการเล่นตำแหน่งในวันนี้ และนี่แหละครับก็คือบทสัมภาษณ์ของนักเตะอย่างจู๊ดเบลลิงแฮมนะครับที่ทำผลงานได้อย่างสุดยอดอีกหนึ่งเกมคว้า Man of the Match ไปอีกหนึ่งเกมครับ ก็เรียกได้ว่าชั่วโมงนี้นะครับฟอร์มการเล่นของนักเตะอย่างจู๊ดเบลลิงแฮมครับโคตรสุดยอดจริงๆครับและดูจากองค์ประกอบในทีมของเรอัลมาดริดนะครับก็สามารถประสบความสำเร็จได้ในการลงเล่นในทุกๆรายการครับเช่นเดียวกันครับในนามทีมชาติอังกฤษครับเพื่อนร่วมทีมแต่ละคนก็ถือว่ามีฝีเท้าระดับพระกาฬทั้งนั้นดีไม่ดีเหมือนกันนะครับอนาคตอันใกล้นี้ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่ประเทศเยอรมันรวมไปถึงฟุตบอลโลกนะครับในปี สองพันยี่สิบหก ที่อเมริกาเหนือนะครับนักเตะอย่างจู๊ดเบลลิงแฮมอาจจะสามารถสัมผัสแชมป์ก็เป็นไปได้แล้วครับ แน่นอนแหละครับถ้าเกิดดูจากฟอร์มการเล่นณเวลานี้นะครับรวมไปถึงสภาพร่างกายอะไรต่างๆเทคนิค basic การเล่นนะครับรวมไปถึงองค์ประกอบของทีมที่อยู่ครับมีโอกาสไม่น้อยเลยครับที่ทางจู๊ดเบลลิงแฮมวันหนึ่งอาจจะไปทาบตำนานตลอดกาลอย่างซีดานก็เป็นไปได้เหมือนกันครับ สนับสนุนคลิปข่าวโดย New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ตอกย้ำครับ เอ็ม พี วี สุดคุ้มค่าพร้อมกับฟรี เก้าสิบ วัน หรือผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แต่มีจำนวนจำกัดนะครับ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ครับ ที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทย สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับฟอร์มการเล่นในชั่วโมงนี้นะครับของทางจู๊ดเบลลิงแฮมคิดว่าสักวันหนึ่งเขาจะทาบตำนานตลอดกาลอย่างซีดานได้หรือเปล่า คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ